พลลองดูนะว่าถูกต้องหรือเปล่านะตามแบบไทยๆอันนี้ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึง
อืม
ไม่ใช่แต่ของดีเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลย หอมใหญ่สับ
โอ้โฮ
เนี่ยตอนเด็กๆแม่ให้ปอกหอมนะนั่งร้องไห้
อ๋อไม่ต้องใช้กระเทียมเลยเหรอ
แม่ไม่ใช่กระเทียมอุ้ยอาหารไทยนี่ก็ใช้หอม
เหรอครับ อืม
แกะหอมแล้วร้องไห้
โอ้โฮ
ตอนเด็กๆคุณแม่ให้พี่ทำกับข้าวบ้างก็ป่ะ
ดดูดูดูแต่แม่ทำครับ
เอาเหรอของเราอะต้องช่วยด้วยนะ
ครับ <chuckles>
ล้างจงล้างจานวิ่งเข้าไปในสวนไปเก็บโน่นเก็บนี่เพราะเมื่อก่อนที่บ้านเป็นบ้านสวนอยู่ฝั่งธนตรงนี้อะไรก็มีพี่ไม่ต้องซื้อเลยนะ
อืม ครับ
ของกินมีหมดเลย นี่หอมละ
โอ้โฮหอมกว่ากระเทียมอีก
หอมนะอาหารไทยแบบนี้ต้องใช้หอมก็ไม่ใช่กระเทียม
อืม
อันนี้ใส่ไก่ ไม่ใช่อกไก่ล้วน
อืมสับ
สับซะก่อน เสร็จแล้วก็ใส่กุ้ง เนี่ยดูสิกุ้งตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะ เนี่ยมาหาพี่นะเนี่ยลงทุนซื้อกุ้งตัวใหญ่มาเพราะปกติทำกินเองนะกุ้งตัวน้อยๆก็พอไม่มีใครเห็นหรอก แล้วก็ใส่กะทิลงไป แต่ขอโทษนะคะกะทิอ่ะไม่ใช่กะทิคั้นนะคะ ไม่มีปัญญาค่ะ
อ้าว อาจารย์ใช้กะทิอะไรครับ
กะทิกล่อง
กล่อง
อืม
อือฮึ
อย่าว่ากันนะ
<chuckles>
จะโทรศัพท์มาบอกให้
ถ้าใช้กะทิ
พี่ช่วยคั้นกะทิไว้ก่อนก็แหมจะใช้กันเกินไป น้ำพริกเผาดูสินี่เจ้านี้หอมใช่
ครับ โอ
เห็นไหม้ อืมอันนี้เจ้าประจำกันเลยนะ
พริกเผากุ้งเปล่าอาจารย์
น้ำพริกเผาเหรอกุ้งแห้งแล้วเสร็จแล้วก็ใส่
อันนี้อะไรครับ
น้ำมะขามเปียก
อ๋อ
มันก็ต้องอาหารไทยนะมันต้องมีเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวาน
อืม
นี่เผ็ดก็พริกป่น เห็นไหมแล้วก็น้ำตาลทรายเยอะหน่อยอย่าตกใจ
นี่น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
อืมโอ้โฮ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองกินดูก่อน เต้าหู้ แม้เรือวิ่งเสียงดังนะ กุ้งแห้งอันนี้ไม่ใช่กุ้งแห้งวางข้างๆอุยตายหลงลืม อุ้ยอ่าต้องใส่ซอสมะเขือเทศนิดนึง
อาจารย์เอาอะไรครับ โอ้โฮ
เนี่ยพี่ดูสิสีสันมันสวยแล้วเห็นไหม
อ๋อใช่ครับอืม
เนี่ย เมื่อก่อนเราจะทำหมี่แบบนี้เราก็ทำเหมือนหลนเต้าเจี้ยวแล้วก็เอาหมี่ไปคืลุกใช่ไหม
อ ม ครับ
สมัยนี้เขาก็เป็นแบบนี้
ไฟนี่ต้องพอดีๆ
ใช่แค่ไฟแรงมากเกินไปมันก็ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไหม้ขอบขอบและสีของหมี่มันไม่สวย อ่ะเดี๋ยวเราเร่งไฟขึ้นมาหน่อยนึง
กลิ่นมาแล้วครับอาจารย์
มาแล้วนะหอมแล้วนะ
ครับ
เอาละเริ่มเดือดแล้ว
อันนี้
อ่ะหมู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 ฝอย
โอ้ อืม
ที่เตาเนี่ยนะมันจับแล้วมันก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นแม่เหล็ก
เหรอครับ
มันไม่ร้อนอะไรเลยมันเป็นแม่เหล็กหมดเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวไฟไหม้ เสร็จแล้วเราก็ใส่หมี่ลงไปเส้นหมี่นี้ก็เป็นเส้นหมี่ที่เราแช่น้ำจนนิ่ม
แช่น้ำเปล่าๆอืม
แช่น้ำเปล่าๆไม่ต้องลวก เพราะถ้าลวกมาผัดมันจะเละง่ายเพราะนี่มันก็สุกเห็นไหมเนี่ยลงไปนี้มันก็ร้อนอีกแล้ว
อืม
อย่างเนี้ย พี่เราต้องผัดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันแห้ง
โอ้โห
เห็นไหม เนี่ยคนไทยเราก็ทำกับข้าวเก่งนะหมี่กะทิโบราณไทยเราเนี่ย
อืม
เนี่ยดูสิ
โอ้โห
กลิ่นหอมเชียวนะ
โอ้
เห็นไหมมันจะซึมไปเรื่อยๆ
โอ
เราต้องผัดจนกระทั่งมันแห้ง
้ เอ๊ะถ้ายิ่งเยอะมากต้องกระทะต้องใหญ่
ก็ต้องช่วยกันโกยสิ
อ๋อ
ใช่ไหม เวลาเขามีงานบุญงานบวช
ใช้ไม้พายเอาฮะ
ก็ต้องเอามาคลุกกระมังใหญ่ๆช่วยกันทำ
อืม อืม
พวกแม่ครัวก็ถึงได้ตัวเป็นยักษ์กันหมดทุกคนต้องแรงถึง
อืม
นะเริ่มแห้งแล้วนะเสร็จแล้วเราก็ใส่กุยช่ายเนี่ยลงไปสักครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเหลือไว้โรยหน้าหน่อย คนไทยจะทำอะไรก็ต้องโรยหน้าแต่งหน้า
อืม
ต้องสวยมาแต่ไกลนี่คือสไตล์อาหารไทย มา
<chuckles> กลิ่น
เดี๋ยวปิดไฟก่อน
ปิดได้เลยเหรอฮะ
ปิดได้แล้ว
อืม
ทีนี้เวลาจะจะจัดให้สวยนะอันนี้ก็มีมะม่วงซอยมีถั่วงอก เวลาจะขายก็ต้องกะเอา
อืม
เห็นไหม จัดให้มันดูสวย ให้กุ้งหน่อยมีตัวเดียวไว้ข้างหน้าที่เหลือเก็บไว้กินเอง
อืม ไม่เหมาะจะทำทิ้งไว้ใช่ไหมครับต้องทำทีเดียว
อ๋อได้เดี๋ยวจะแบ่งให้ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ไม่อืม
ทำให้พี่แหละไม่เอากลับหรอก
อืม <chuckles>
นะคะเต้าหู้อยู่ไหนเอามาแต่งหน่อย
หมายความว่าทำทิ้งไว้นานๆแล้วขายได้ไหมทยอยขาย
ได้ก็ได้ได้ได้ ได้ทยอยไป
อ๋ออืม
คือคือไม่มีคือไม่ต้องมานั่งทำทีละหรอกทำทำทีละเยอะๆเลย
อืม
แล้วก็หยิบขายได้ทั้งวันสมมตินี่แค่นี้นะ
อืม
เรายังมีเครื่องเคียง เรามีกุ้งแห้งทอด
อืม
วางนิดนึงดูให้มีสกุลเห็นไหมคะ หมูฝอย อันไหนแพงก็ให้อันนั้นน้อยหน่อยไม่เป็นไร
<chuckles>
อ่ะอันนี้นิดนึง อันนี้ก็มีไข่ฝอยฝอย
โอ้โฮ
เห็นไหมเขาต้องมีเครื่องเคียง อยากให้ตรงนี้สวยก็พริกชี้ฟ้าซอย ให้มันหงิกหงิกงองอหน่อย ปูช่าย
โอ้โฮ จบเลย
ตายแล้วดูผู้ดีผู้ดีมะ
ครับ
ไทยไหม ลองถือซิ ถามนะลองดมซิ อาหารไทยไหมพี่
โอ้โฮ น่าทานมาก
ใช่ไหม
ครับ
เป็นอีกหนึ่งจานที่อยากจะอนุรักษ์เหมือนอย่างที่คุณชุมพลบอกไว้ว่าเราก็ทำได้ในขอบเขตและหน้าที่ที่เราทำได้จริงไหมครับ
ครับผม
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท Yingsakfood ดอท คอม